โอเคครับ วิดีโอนี้ก็เพิ่มเติมนะครับ วิดีโอก่อนหน้านะครับ ผมได้ทำการจ่ายแรงดัน DC นะครับ เข้าที่ฝั่ง Input ของบอร์ดนะครับ บอร์ดนี้นะ อ่ะ แล้วก็ Output ก็ออกมาให้มิเตอร์วัดแบบปกติ ถ้าต่อแบบปกติเนี่ย ต่อแบบเดิมๆปกติตอนแรกเนี่ย มันจะเป็นการแยก ground นะครับ เป็นการแยก ground ก็คือด้วยความที่อะแดปเตอร์เนี่ย มันมีหม้อแปลงไอไอไอมีหม้อแปลง isolate นะครับ ดังนั้นมันจะแยก ground แต่ว่าในงานโซลาร์เซลล์ที่ผมจะ แต่ว่าในงานโซลาร์เซลล์ที่ผมใช้เนี่ย มันจะไม่ใช่แบบแยก ground มันจะเป็น ground ร่วมนะครับ ดังนั้นนะครับ ผมได้ทำการทดลองนะครับ อันนี้คือคลิปคีบเสร็จปุ๊บก็จะ test เลย ก็ไม่ได้มีการแบบ test ดูก่อนว่ามันได้ไม่ได้นะครับ ก็คือเป็นคลิป real เลยนะครับ ก็นำฝั่ง ground นะครับ ปักคลิปตัวนี้นะ ground ฝั่ง output เนี่ย มาเชื่อมต่อกันกับ ground ฝั่ง input นะครับ มาเชื่อมต่อต่อกับ ground ฝั่ง input ดังนั้นมันเสมือนว่าเรา jump ground แล้วนะครับ jump ground มันจะส่งผลยังไงนะครับ test เลยนะครับ ปรับแรงดันขึ้นเหมือนเดิมนะครับ ไม่รู้ว่าจะทำงานได้หรือเปล่า หรือว่าจะทิปหรือว่าจะอะไรนะครับ เดี๋ยวนะผมเช็คก่อน ground ปุ๊บ แล้วคีบ ground เดี๋ยวนะ stop ก่อนแป๊บนึง โอเคครับ บันทึกต่อ ก็คือเมื่อเมื่อกี้ไม่ผมไม่แน่ใจผมก็เลย stop แล้วก็เช็คใหม่ ก็คือ แต่ผมก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับ ก็คือเราจะนำขั้วลบหรือว่า ground นะครับ ฝั่ง Input นะครับ เชื่อมต่อกันกับ ground ฝั่ง Output นะครับ โอเค ปรับแรงดันต่อนะครับ จะสังเกตว่าพอแรงดันฝั่ง Input ใกล้ๆจุดที่มันจะสามารถทำงานได้นะ บอร์ดไฟมันจะกระเพื่อมแบบนี้นะครับ ซึ่งซึ่งมันไม่ควรเกิดถ้า ถ้าเกิดแบบนี้ไมโครคอนโทรลเลอร์อาจจะรวนได้นะครับ ดังนั้นมันจะต้องมีการ เดี๋ยวนะทำไมไม่ขึ้นนะ เดี๋ยวนะ โอเค เอาใหม่ เมื่อกี้ผมผ่อนลง โอเค แรงแรงแรงไอตัวแรงดันเริ่มขึ้นแล้วนะ เมื่อกี้เผลอไปหน่อย อ่า มาละ โอเค ก็แสดงว่านะครับ อันเนี้ยได้แล้วนะเนี่ยประมาณ ร้อยสามสิบเจ็ด อันนี้ก็ออก สิบสอง ปกติ ก็แสดงว่าเราสามารถที่จะจัมไฟลบ หรือว่า ground input กับ ground output ถึงกันได้กรณีที่เป็น DC นะครับ ในกรในกรณีที่เราไม่ต้องการแยก ground ถ้าเราต้องการแยก ground เราก็ไม่ต้องจำถึงกัน มันก็จะเป็นการ isolate กันไปในตัว เพราะว่ามันมีหม้อแปลงนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้